จะสวัสดีผมวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็น D-Max นะครับผมตัว S สองพันสิบสี่ นะลูกค้าจากแปลงยาวผมนัดเขามาหลายรถ สวยๆน่ารักนะ กระจกเดิมก็จะเป็นตัวแมนนวลทั้งหมดนะ ปรับมือพับมือนะครับ นี่ก็เวลาปรับก็ใช้มือดันแบบนี้นะครับ ก็ลำบากนะผมผมว่ามันลำบากแหละ เวลาจะปรับเลนแต่ละทีเนี่ย ยิ่งรถขับหลายคนนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็จะใส่พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเข้าไป ผมใช้กระจกเดิมนี่ใช้แบบนี้แหละทำนะครับ ใส่ชุดพับเข้าไปนะ สวิตช์ก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเบ้าทำใส่สวิตช์นะ เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับผม อะไรที่ต้องใช้ก็ประมาณนี้นะผม ตัวอันนี้เป็นตัวพับ อันนี้เป็นตัวปรับเลนนะครับ นี่นะผมชุดสายไฟก็เดินเพิ่มนะครับ สวิตช์นะครับผมสวิตช์เป็นสวิตช์แท้นะครับ ผมเพิ่งไปเบิกมาเมื่อวาน นี่ สวิตช์นะก็จะมี ปรับเล่นมีปุ่มพับโอเคนะผม ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมรีวิวให้ชมเหมือนเดิมนะครับตัว S นะรอดูรอดูนะครับผม โอเคผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยผมก็จะรีวิวให้ชมนะเป็น D-Max ตัว S สองพันสิบสี่ นะผมตัวนี้ยังไม่มีรีโมทนะครับรถยังไม่มีรีโมทนะลูกค้าจะไปติดที่หลังนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเก่านะที่เปลี่ยนออกนะ นี่ครับ ยังไม่มีรีโมทเราก็ใช้เซ็นเซอร์ล็อกนะครับทำงานได้เหมือนเดิมนะครับผมนี่ เวลาล็อกรถเนี่ยกระจกก็จะพับเก็บให้นะ กดล็อกนะ กระจกก็กางออกนะครับถ้าไปติดรีโมทที่หลังก็สามารถล็อกจากรีโมทอะไรก็ได้ปกตินะครับ ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สวิตช์ข้างในรถก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับนี่ก็มี ที่กดที่พับนะครับนี่กดพับนะ กดพับกดกลางนะครับ ปรับเลนกระจกก็สะดวกสบายแน่นอนครับนี่ ผมเรียบร้อยข้างซ้ายนะ สะดวกสบายแน่นอนนี่ลูกค้ามาจากแปลงยาวนะครับ เป็นสวิตช์แท้ตรงรุ่นนะครับผม ล็อกรถนี่ โอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมตัว S นะติดตั้งกระจกปรับพับไฟฟ้านะผมสนใจก็ติดต่อได้นะช่างกอบชลบุรีก็ยินดีให้บริการนะครับนี่ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ